ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ประกาศิตพลังดูด จบข่าว นายใหญ่ยืนยันเองธรรมนัสกลับคอก ถามว่ารู้จักไหม รู้จัก เพราะเป็นคนเหนือเคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อน เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นน้อง ที่ผ่านมาเคยพูดไว้ว่า ศิษย์เก่าไทยรักไทยทั้งหลายมีเยอะอยู่ในวงการเมือง ถ้าคนไหนออกไปไม่เป็นปฏิปักษ์กับพรรคและเขาอยากกลับมาก็ไม่น่าเสียหายอะไร แต่คนที่ออกไปเป็นปฏิปักษ์กับพรรคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ประกาศสิทธิ์จากทักษิณชินวัตรใครจะกล้าขวาง แลนสไลด์หวานเจี๊ยบเลย ธรรมนัสไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเพื่อไทยครับ และเพื่อไทยเองก็คงไม่มีปัญหากับธรรมนัสแล้ว แม้จะเปิดซักฟอกตามล้างตามเช็ค เรื่องยาเสพติดที่ออสเตรเลียก็ตาม พรรคร่วมฝ่ายค้านที่อาจเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในอนาคต ก็คงไม่มีใครพูดถึงธรรมนัสในแง่ลบอีก หลังจากลากไส้กันในสภาอย่างมันหยด เก็บคำพิพากษาศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2562 เลขที่ 6044/94 และ 6034/94 ฉบับสมบูรณ์เข้าตู้เซฟ แต่สำหรับประชาชนจะมีปัญหาหรือไม่ไม่ทราบครับ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยจะค้างคาอะไรในใจหรือไม่ หรือได้ข้อสรุปแล้วว่ามันคือแป้ง ว่าไปแล้วลูกศิษย์ไทยรักไทยในพลังประชารัฐมีเยอะครับ ส่วนใหญ่ไม่ทำตัวมีปัญหากับทักษิณเสียด้วย ถ้ากลับคงอ้าแขนรับกันไม่ทัน แต่ทางกลุ่มสามมิตรยืนยันแล้ว จะอยู่สู้กับลุงตู่ต่อ ก็ว่ากันไปครับ เอาไว้ช่วงใกล้หมดเวลาย้ายพรรคถึงจะชัดเจน สำหรับธรรมนัสเคยช่วยงานพรรคไทยรักไทยเป็นทีมยุทธศาสตร์ในพื้นที่กรุงเทพ เชี่ยวชาญพื้นที่คลองเตยเป็นพิเศษ มาในปี 2557 ลงสมัครเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยด้วย เป็นหนึ่งในผู้ที่คสช.เรียกไปรายงานตัวหลังการรัฐประหาร 2557 เพราะถูกมองว่าเป็นมาเฟียเมืองกรุง ช่วงเวลาดังกล่าว ธรรมนัสจึงเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นพิเศษ แต่แล้วเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 ธรรมนัสย้ายข้างมาอยู่พลังประชารัฐ เป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งในโซนภาคเหนือ 16 จังหวัดของพรรคพลังประชารัฐ เป็นสสพะเยาเขต1ธรรมนัสสร้างปรากฏการณ์พาพลังประชารัฐได้สสเขตในภาคเหนือมาถึง 25 ที่นั่ง ทั้งที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรคเพื่อไทย จากการมีการเลือกตั้งซ่อมหลายสนามทั่วประเทศ ธรรมนัสเป็นแม่ทัพพาพลังประชารัฐชนะเลือกตั้งทุกสนาม ฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมธรรมนัสจึงอยู่ในแผนแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทย ถ้าไปจริงก็จะเป็นส่วนเสริมเติมเต็มที่ลงตัว วันก่อนหมอชลน่านศรีแก้ว ประกาศฟื้นสงครามปราบยาเสพติดเป็นนโยบายใหญ่ของพรรคเพื่อไทย พร้อมอธิบายร่ายยาวว่า สังคมไทยเป็นสังคมที่มีภาวะกดทับและภาวะกดดันอย่างมากมาย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปมาก มีอารมณ์ร้อน จากการศึกษาพบว่าเด็กและเยาวชนถูกขับไล่ออกจากระบบการศึกษา จากยาเสพติดและการก่อความวุ่นวาย ซึ่งพรรคเพื่อไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จึงจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ทีมนโยบายเพื่อไทย ต้องยกนิ้วให้ครับ การกลับบ้านเก่าของธรรมนัสน่าจะทำให้นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยลงตัวขึ้น จากเว็บไซต์ไทยโพสต์วานนี้ 12 ตุลาคม เผยแพร่ข่าวนักกฎหมายถอดรหัสแลนสไลด์เพื่อไทยอาจฝันสลายจัดตั้งรัฐบาล รายละเอียดดังนี้ครับ ดร.ณัฐวุฒิวงษ์เนียม นักกฎหมายมหาชน วิเคราะห์กระแสข่าวพรรคเพื่อไทย วางตัวนายเศรษฐาทวีสิน นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่ง นางสาวแพทองธารชินวัตรอันดับสอง ซึ่งใช้กลยุทธ์ทางการเมืองให้ชนะแลนสไลด์ ว่าเป็นสิทธิที่รัฐธรรมนูญและพรบพรรคการเมืองที่กำหนดไว้ แต่ส่วนใหญ่จะเสนอรายชื่อก่อนปิดรับสมัคร หมายความว่าอาจเปลี่ยนตัวเปลี่ยนลำดับกระทันหันก็ได้ แตกต่างจากการทำ primary vote ของการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาแต่ละมลรัฐ ก่อนที่จะคว้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดี อย่าลืมว่าเมืองไทยใช้ระบบรัฐสภา ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ที่ถามว่าการเสนอตัวบุคคลทั้งสองในยุทธศาสตร์ทางการเมือง เพื่อให้ประชาชนผู้สนับสนุนมองว่าใช้เศรษฐกิจนำการเมือง หมายความว่า ผู้เสนอตัวลำดับหนึ่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ขณะเดียวกันเป็นการโยนหินถามทางมากกว่า เพื่อไม่ให้ฝ่ายการเมืองตรงข้าม พุ่งเป้ามาที่นางสาวแพทองธาร ทายาททางการเมืองของคุณทักษิณ ถือเป็นปกติทางการเมืองของทุกพรรคการเมืองที่จะเสนอบุคคลที่มีกระแสทางการเมือง แต่จะได้นั่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ต้องปฏิบัติตามมาตรา 159 ประกอบมาตรา 272 ยกตัวอย่างเช่น พรรคเพื่อไทยได้เสียงมากสุด 249 หรือ 250 เสียง ในการเลือกนายกรัฐมนตรีจะต้องไปรวบรวมอีก 126 เสียง ถึงจะได้เสียงกึ่งหนึ่ง คือ 375 เสียง ตามมาตรา 159 วรรคท้าย ประกอบมาตรา 272 วรรคหนึ่ง สส 500 บวก 250 เท่ากับ 750 โอกาสรวบรวมเสียงให้ถึง 375 เสียงขึ้นไป ให้เป็นเสียงข้างมากในสภาค่อนข้างยาก เพราะตัวแปรการต่อรองพรรคการเมืองที่จะเข้าร่วมรัฐบาลย่อมใช้อำนาจต่อรองสูง โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคภูมิใจไทย คนละอุดมการณ์กัน โอกาสจับมือค่อนข้างยาก ตัวอย่างในปี 2562 พรรคเพื่อไทยชนะเสียงข้างมาก แต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ หากเทียบเคียงกับสว 250 เสียง ฝ่ายพลเอกประยุทธ์ตุนอยู่ในมือ เพียงรวบรวมเสียงอีก 126 เสียง สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ แต่การทำหน้าที่ในสภาจะต้องใช้เสียงข้างมาก 500 เสียง ดังนั้นจะเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสมัยหน้า เสียงจะปริ่มน้ำเหมือนเดิม จะมีปรากฏการณ์งูเห่าทางการเมืองของขั้วฝ่ายค้านให้เห็นแน่นอน ถอดรหัสสมการทางการเมือง หากพรรคเพื่อไทยชนะแลนสไลด์ให้มากที่สุด 250 เสียง โอกาสจัดตั้งรัฐบาลโอกาสยาก คือชนะเลือกตั้งแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ประกอบกฎกติกาเลือกตั้งตามพรป.ว่าด้วยกฎหมายเลือกตั้ง มาตรา 68 72 กรอบ 180 วัน ก่อนวันเลือกตั้งนับตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2565 เป็นต้นไป เป็นกฎเหล็กข้อห้ามหยุมหยิม โอกาสแพ้ฟาวแบบแลนสไลด์ หรือถูกร้องว่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง จะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้พรรคเพื่อไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ถ้าจะได้ก็เป็นเพียงรัฐบาลเงาเท่านั้น ถอดรหัสพรรคเพื่อไทยปี 2565 ไม่ได้เหนือไปกว่าพรรคเพื่อไทยปี 2562 แต่อย่างใด การวางเศรษฐาทวีสินกับแพทองธารชินวัตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เมื่อนำไปเทียบกับปี 2562 ที่มีชัชชาติสิทธิพันธ์กับสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ถึงกับว้าว สามารถเรียกคะแนนนิยมเป็นกอบเป็นกำได้ และยังเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าบุคลากรเดิมในพรรคเพื่อไทยไม่มีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้นำประเทศได้แม้แต่คนเดียว จนพรรคไม่กล้าชูขึ้นมา ผิดกับประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย หรือแม้กระทั่งพลังประชารัฐ ที่ยังชัดเจนในตัวบุคคลมากกว่า ฉะนั้นแลนสไลด์เพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเพื่อไทยยังต้องปฏิบัติการดูดอีกหลายครั้ง ดูดแค่กลุ่มธรรมนัสยังห่างกับคำว่าแลนสไลด์ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ